สวัสดีครับผมนนทวัฒน์เตชันมเสนครับจากหอจะกอคอมมิชชั่นกลุ่มครับแล้ววันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่จังหวัดนครปฐมนะครับอำเภอนครชัยศรีนั่นเองวันนี้เรามาทําการค้นโฟมใต้หลังคาครับเป็นคอกม้านะคคอกมาเพิ่งเปิดใหม่นะครับเนื่องจากลูกค้านะครับเล็งเห็นว่าคอกม้าเนี่ยร้อนมากแล้วก็กลัวม้าเนี่ยมีอาการไม่ปกติหรือว่าไม่สบายนั่นเองครับแต่ว่าภายในร้อนมากจริงครับเราได้เข้าไปสารวจแล้วมีทั้งหมด14คอกม้านะครับพื้นที่ทั้งหมดนะครับ โดยประมาณ500ตารางเมตรครับฉีดหนา2นิ้วครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวิธีการและขั้นตอนในการทํางานของเรามีอะไรบ้างและอุปสรรคของเราเป็นอย่างไรบ้างครับเดี๋ยวตามเข้าไปดูข้างในกันเลยครับด้านในเลย และตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงคอกม้าแล้วครับที่จะทําการพ่น P ีโฟมใต้หลังคาครับก็นี่ก็เป็นส่วนที่ยังไม่ได้พ่นนะครับก็คือภายนอกนะครับที่ยังไม่ได้พ่นก็คือเป็นเมทัลชีปแบบนี้ครับอุปสรรคของวันนี้นะครับในการทํางานของเราก็คือว่าลูกค้านะครับต้องการให้พ่นวันละแค่4ล็อกเท่านั้นนะครับเพราะว่าต้องเคลียร์ม้าออกนะครับเพราะว่าจะต้องมีคอกให้ม้าอยู่ด้วยแล้วก็มีโซนที่ม้าอยู่ได้ด้วยเราจึงทําการโปรเทค100%ครับที่นี่ต้องโปรเทค100%เลยห้ามโฟมเลอะตะแกรงนี้ครับห้ามโฟ ออคอกม้านะครับแล้วก็ห้ามโฟมเละพื้นนะครับก็เลยจึงทําการโปรเทคร้อยเปอร์เซ็นต์และทำได้วันหนึ่งแค่สีค่คอกเท่านั้น,นครับเดี๋ยวเราตามไปดูนครับว่าวันหนึ่งสีค่คอกเนี่ยงานจะเป็นยังไงครับแล้วก็ล่าช้าขนาดไหนความยากลำบากการทงานเป็นอย่างไรบ้างตามเข้าไปดูข้างในอีกทีเลยครับนี่เราก็มาอยู่ตรงที่โซนที่กําลังจะพ่น,นครับที่กําลังพ่นอยู่นั่นเองครับก็คือโซนนี้ครับ นี่ก็คือการโรเทคนะครับโรเทคทั้งหมดเลยก็คือครอบคลุมหมดเลยไม่ให้มีรองโฟมออกมาติดตะแกรงมุ้งร่วนนะครับเพราะถ้าติดตะแกรงมุ้งร่วนเมื่อไหร่ก็จะทําให้ขัดยากนะครับแล้วโฟมเนี่ยจะเกาะติดเหนียวแน่นมากตอนนี้เราก็กําลังพ่นอยู่ด้านในนี้ครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีและขั้นตอนการพ่นจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับแล้วพ่นออกมาจะเป็นยังไงเราพ่นกี่คนพ่นกี่เครื่องครับเดี๋ยวเราตามเข้าไปดูครับขั้นตอนการทํางานครับเข้าไปดูเลย เราพ่นเสร็จแล้วนะครับตรงนี้คือส่วนที่เราพ่นเสร็จแล้วก็วันหนึ่งได้4ล็อกก็จะทําการพ่นนะครับนี่ก็คือเป็นล็อกหนึ่งเป็นคอกหนึ่งครับคอกม้าหนึ่งคอกม้าหนึ่งครับมีทั้งหมด14คอกม้านะครับก็จะทําการพ่นได้แค่วันละ4ล็อกนะครับเนี่ยอันนี้เราก็จะพ่นเป็นล็อกยาวอย่างนี้ครับตรงนี้ก็คือพ่นเสร็จแล้วจะต้องทาการโปรเทกร้อยเปอร์เซ็นต์ครับไม่ว่าจะเป็นคอกม้าครับอันนี้คือพ่นเสร็จแล้วเห็นไหมครับก็จะไม่เลอะโฟมมากเท่าไหร่ส่วนคานส่วนอะไรเนี่ยก็จะมีเลอะ อันนี้ก็คือเป็นงานที่เราพ่นเสร็จเรียบร้อยความหนา2นิ้วครับและวันนี 500, 100, 100, 100. ้นะครับเราก็ได้ทําการพ่นใต้หลังคาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับก็ทั้งหมด14ล็อกนะครับพื้นที่ทั้งหมด500ตารางเมตรครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยใช้เวลาทําการทั้งหมด4วันครับเราก็ทําการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็บรรยากาศเย็นมากครับเย็นขึ้นมากเลยจากวันแรกที่เรามานะครับก็มีความร้อนครับแค่อยู่ในนี่พักเดียวนะครับก็เหงื่อไหลแล้วครับแต่ตอนนี้อากาศเย็นมากแล้วก็ทําให้ม้าเนี่ยอยู่ได้นะครับไม่ร้อนจนเกินไปนะครับก็เป็น ความต้องการของลูกค้าพอดีนะครับก็ลูกค้าก็เป็นที่ทพึงพอใจมากที่งานเสร็จตามกําหนดด้วยแล้วฝากท่านผู้ชมน,นะครับที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามเรื่องงานพ่นพีโฟมใต้หลังคาแบบนี้ครับฉีดโฟมใต้หลังคาหรือว่าใต้โรงงานบนหลังคาหรือว่าใต้พื้นนะครับพื้นบ้านนะครับหรือว่าพุ่น,อนลอยน้ําโปะลอยน้ําแพต่างๆถังส่องไร้นับก็สามารถติดต่อทีมง,งานพวกเราได้ทุกช่องทางด้านล่างนี้ครับไม่ว่าจะเป็น Google Facebook ไลน์หรือว่า t ิดต่อนะครับฝากช่อง YouTube ด้วยกดไลค์กดแชร์ซับสไคร้ เพื่อที่จะได้ติดตามผลงานดีๆก่อนใครนั่นเองครับอย่างข้องมาอ้าน,นี่ครับก็เป็นงานชิ้นแรกของพวกเรานะครับก็เป็นงานที่แบบว่าแปลกใหม่สําหรับพวกเราถ้ากดกระดิ่งไว้ก็จะได้รับชมก่อนใครนั่นเองครับส่วนวันนี้ผมนุนทวั์เจชัธรรมเสถและทีมงานบริษัทคอมบิเนชันคุณนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับและขอขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปดีจนจบคลิปวันนี้ต้องขอลาแล้วครับสวัสดีครับ